สวัสดีครับ พวกเรานะครับเป็นตัวแทนจากโรงเรียนธัญรัตน์ครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานที่มีชื่อว่าแอปพลิเคชันค้นหาแหล่งการเรียนรู้ของจังหวัดปทุมธานีครับกับผมนายสุทธิวัฒน์เสือคุยครับ และนายวิสรุตใจแปลงครับ และนายนพณัฐแตงอ่อนครับ ชมการเสนอได้เลยครับ
ครับสำหรับที่มาและความสำคัญ การจัดการเรียนรู้ในปัจจุบันเนี่ยแหล่งเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถสืบค้นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาข้อมูล และก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติม นอกเหนือจากความรู้ที่ได้ภายในชั้นเรียน แต่ปัญหาและก็อุปสรรคที่พบเนี่ยก็คือกระบวนการของนักเรียนในการสืบค้นแหล่งเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับเนื้อหาและก็วิชาการที่นักเรียนเนี่ยต้องการเพิ่มพูนความรู้ทักษะและก็ประสบการณ์จากสถานที่จริง ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยไม่ทราบชื่อของแหล่งเรียนรู้ นักเรียนเนี่ยขาดประสบการณ์ และก็เทคนิคในการใช้คำค้นหาผ่าน Search Engine หรือแม้กระทั่งนักเรียนนะครับ ไม่มั่นใจว่าแหล่งเรียนรู้ในแต่ละสถานที่เนี่ยมีข้อมูลที่สอดคล้องกับวิชาที่ตัวเองกำลังศึกษาอย่างไร ทางคณะผู้จัดทำเนี่ยจึงเห็นความสำคัญของอุปสรรคตรงนี้ ประกอบกับต้องการที่จะฝึกทักษะและเพิ่มประสบการณ์ให้กับ คณะผู้จัดทำในการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง เพื่อนนักเรียนแล้วก็บุคคลอื่นๆที่สนใจในการ ค้นคว้าแหล่งเรียนรู้ ของจังหวัดปทุมธานีครับ ต่อไปคือวัตถุประสงค์ อย่างแรกเลยคือเพื่อใช้ในประกอบกับการเรียนการสอนภายในชั้นเรียน อย่างที่สองก็คือเพื่อความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลของแหล่งจังหวัด ได้ทุกที่ทุกเวลาที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อย่างที่สามก็คือเพื่อความสะดวกในการ อ่าอย่างที่สามก็คือเพื่อ เพิ่มพูน ทักษะและก็ประสบการณ์ให้กับคณะผู้จัดทำ ในการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ พร้อมทั้ง นวัตกรรมอื่นๆที่นอกเหนือจากความรู้ที่ได้ภายในชั้นเรียนครับ ต่อไปคือขอบเขตการศึกษา ขอบเขตการศึกษาเนี่ยอย่างแรกเราศึกษาเกี่ยวกับการสร้างแอปพลิเคชันที่ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android ก่อน ซึ่งโดยใช้โปรแกรม App Inventor ทู ที่ใช้ในการสร้างแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์มือถือหรือว่า คอมพิวเตอร์พกพาอื่นๆครับ แล้วก็เราก็ศึกษาเกี่ยวกับหลักการออกแบบหน้าจอการใช้งานของผู้ใช้ด้วย ต่อมาเราศึกษาเกี่ยวกับ ข้อมูลของ แหล่งข้อมูลของแหล่งเรียนรู้จังหวัดปทุมธานี เพื่อรวบรวมเป็นช่องทางในการค้นหาแหล่งเรียนรู้ที่มีข้อมูลสอดคล้องเกี่ยวกับ วิชาสาระวิชาต่างๆเนี่ยที่นักเรียนเนี่ยต้องการรู้ว่าเกี่ยวข้องอย่างไรครับ
จากวัตถุประสงค์และขอบเขตของโครงงานนะครับ พวกเราได้สำรวจความต้องการของผู้ใช้นะครับ และได้ร่วมมือกันวางแผนขั้นตอนการปฏิบัติงานครับ โดยเริ่มจากการจัดเตรียมอุปกรณ์ครับ ทั้งด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ครับ โดยจะมีนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งแบบตั้งโต๊ะและพกพาครับ ใช้สำหรับในการพัฒนาแอปพลิเคชันครับ และในส่วนของซอฟต์แวร์ครับ คือโปรแกรม เอ็ม ไอ ที App Inventor ทู และ Internet Browser นะครับ เป็นโปรแกรมหลักในการพัฒนาครับ และ Adobe Photoshop ใช้ในส่วนของคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ สำหรับขั้นตอนการพัฒนาโครงงานนี้นะครับ พวกเราได้ดำเนินการตาม หก ขั้นตอนหลักของการพัฒนาโครงงานคอมพิวเตอร์ครับ เริ่มตั้งแต่ สำรวจความต้องการของผู้ใช้งานจนถึงนำเสนอผลงานต่อท่านคณะกรรมการครับ และในการปฏิบัติงานจริง พวกเราได้มีการออกแบบหน้าจอการใช้งานดังนี้ครับ หน้าแรกนะครับ คือหน้าหลักครับ หน้าถัดไปคือหน้าค้นหาแหล่งการเรียนรู้ด้วยวิธี search จากกลุ่มสาระครับ หน้าต่อไปคือค้นหาแหล่งการเรียนรู้ด้วยวิธีระยะทางครับ หน้าถัดไปเป็นหน้าของแอดมินครับ หรือผู้ควบคุมระบบครับ หน้าถัดไปคือ manual ครับ หรือ อ่าคู่มือการใช้งานของผู้ใช้ครับ และหน้าสุดท้ายครับคือหน้าที่สามารถติดต่อสื่อสารกับผู้ควบคุมระบบได้ครับ โดยผ่าน สอง ช่องทางคือ Twitter และ Facebook ครับ
จากการออกแบบนะครับ หน้าแรกของ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อโรงเรียน ชื่อแอปพลิเคชัน แล้วก็ Navigation ที่ search ได้ สองช่องทางครับ คือ แบบกลุ่มสาระและแบบระยะทาง แล้วก็ยังมีปุ่มแอดมินเพื่อให้เข้าไปอัปเดตข้อมูลได้ครับ และมีปุ่มคู่มือการใช้งาน เพื่อ ศึกษาเกี่ยวกับแอปพลิเคชันครับ และมีปุ่ม ติดต่อ ติด ติดต่อผู้ดูแลระบบครับ เพื่อ รับคำติชม แล้วก็ข้อแนะนำครับ ส่วนค้นหาทางกลุ่มสาระนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ก็จะประกอบไปด้วยแปดกลุ่มสาระครับ และก็ยังจะมีปุ่มกลับไปที่หน้าหลัก แล้วก็ ปุ่ม Search by Department Search by Distance ครับ ก็คือไปหน้า ค้นหาตามระยะทางครับ หน้าค้นหาตามระยะทางประกอบไปด้วย สี่ ปุ่มครับ ก็คือ หนึ่งถึง สิบ กิโลเมตร สิบถึง สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตร ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กิโลเมตร แล้วก็ สามสิบ กิโลเมตรขึ้นไปครับ หน้ากลุ่มแหล่งการเรียนรู้นะครับ ประกอบไปด้วยชื่อแหล่งการเรียนรู้ แล้วก็เนื้อหาหลักที่เกี่ยวกับแหล่งการเรียนรู้ครับ แล้วก็ยัง ประกอบไปด้วยรูปภาพเพิ่มเติม แล้วก็ ปุ่มที่ ลิงก์เข้าไปในเว็บหลักได้ครับ หน้าจอผู้ดูแลระบบนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยช่องใส่ username และ password ครับ หน้าคู่มือการใช้งานประกอบไปด้วยรูปที่บอกปุ่มว่าใช้ส่วนไหนบ้างครับ หน้าติดต่อผู้ดูแลระบบนะครับ มีอีเมล Twitter ครับ โดยส่งผ่านอีเมลของผู้ดูแลระบบครับ
ต่อไปการอภิปรายผลครับ คณะผู้จัดทำเนี่ยสามารถต่อยอดความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาก่อให้เกิดประโยชน์ ทั้งกับตัวเองแล้วก็ผู้ผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน ซึ่งผู้ใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักเรียนที่ต้องการนำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบกับการเรียนครับ จากผลการดำเนินงานและการนำไปทดลองการใช้งาน พบว่าผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยพึงพอใจกับความสะดวกในการใช้งานแอปพลิเคชันค้นหาแหล่งเรียนรู้ของเรา โดยการแบ่งหมวดหมู่เป็นค้นหาตามระยะทาง และก็จากกลุ่มสาระวิชาต่างๆ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับสอดคล้องกับสอดคล้องกับข้อมูลการไปสำรวจความต้องการของผู้ใช้งานมา ต่อไปประโยชน์ที่ได้รับครับ ด้านแรกคือด้านผู้พัฒนา ผู้พัฒนาเนี่ยก็จะได้เพิ่มพูนความรู้ทักษะและก็วิชาการ รวมถึงประสบการณ์อื่นๆ ในการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ อีกทั้งยังรับคำติชมจากผู้ใช้งานมาพัฒนาผลงานให้มีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นครับ ต่อไปด้านผู้ใช้งานครับ ผู้ใช้งานเนี่ยก็จะได้รับความสะดวกในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่แบ่งเป็นหมวดหมู่ไว้แล้ว ดังตามที่กล่าวข้างต้นครับ ต่อไปด้านสังคมครับ ทางโรงเรียนและชุมชนเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากเครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีตัวนี้ ในการค้นหาและก็เผยแพร่ข้อมูลของจังหวัดได้มากขึ้นครับผม ต่อไปข้อเสนอแนะครับ ข้อเสนอแนะเพื่อการนำไปใช้ตัวแอปของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเหมาะกับผู้ใช้งานที่เป็นกลุ่มนักเรียน แล้วก็กลุ่มผู้ใช้งานที่เป็นผู้ที่ต้องการศึกษาหรือว่าสนใจในการค้นหาแหล่งเรียนรู้ภายในจังหวัดปทุมธานีครับ ต่อไปคือข้อเสนอแนะเพื่อการนำไปพัฒนาในอนาคต อย่างแรกเลยคือการเพิ่มจำนวนแหล่งเรียนรู้ โดยเฉพาะแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ อย่างที่สองคือการเพิ่มเสียงประกอบก็คือสร้างความน่าสนใจให้กับผู้ใช้งาน อย่างที่สามคือการพัฒนาให้มีเมนูภาษาต่างประเทศ เพื่อประโยชน์กับผู้ใช้งานที่กว้างมากขึ้นครับ ต่อไปอย่างที่สี่ก็คือการกำหนดระยะทางจากจุดเริ่มต้นจริง ของผู้ใช้งานเพื่อสนับสนุนการใช้งานของบุคคลทั่วไปภายนอก และก็สร้างความสะดวกด้วยครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม